แค่เวลาอีกนิดที่จะไป ก่อนที่เราจะมาถึงโลก เรารู้ว่ามันไม่ง่าย เรารู้ว่าอนาคตจะต้องเปลี่ยนแปลง เรารู้ว่าพวกเขาต้องทนที่สภาพแห่งสงครามและความโศกเศร้า ด้วยภาพแห่งความรักและความเมตตา คำถามของเรา เราสามารถทำอะไรได้ในเวลาเหล่านี้ หน้าที่เพียงอย่างเดียวของเราคือการเข้าสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจ เพื่อเข้าร่วมกับคนอื่นๆ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น
ไหม
และ
แต่
ฝันโลกใหม่
ไม่เห็นระดับ
แล้วความฝันใหม่จะเป็นจริงบนโลก
คือปีศาจ
สันติภาพที่แท้จริงสามารถสร้างได้จากภายในเท่านั้น และความจริงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของมุมมองบนโลกหรือโลกของหลายพันล้านที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ แต่ความเข้าใจเบื้องต้นไม่จำเป็นว่าพันล้านเหล่านี้จะเปลี่ยนจิตสำนึกของพวกเขา
แต่สำคัญที่สุด
ต้องการแค่บางส่วน
เมื่อเขา
ข้อมูลในไบเบิลแสดงออกถึงมนุษย์จำนวน
ใจอ่ะ เมื่อเรามอง
144,000 คนที่จัดการที่จะสั่นสะเทือนจิตสำนึกของตนเอง
เราค่อย
สูงกว่าโลกแห่งการชดเชยและการพิจารณาคดีนี้
เมื่อผ่าน
คือคนที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์
เมื่อเธอไม่โกรธไม่เกลียดไม่อะไร
อิซาเบล
ไม่อะไร
กาเซีย
เรา
มาร์ติเนส
นะ
ครับผม
โอบาเรื่อง
บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้า
พูด
เสื่อไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบเป็นวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ